สวัสดีคร
สวัสดีครับกลับมาพบกับเรา JOK นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็น
สวัสดีครับมาพบกับเราใน เจ โอเคนะฮะ จะเป็นการพบกันระหว่าง รอยัล พาราดิน กับโก
กับชาโดว์ พาราดิน
อ่
อ่า
โกเฮียอะไรล่ะ
า
พูดผิด
ครับผมก็จะเป็นเอ่อแสงและเงานะครับผม
อ่า
แสงและเงานะครับแต่เป็นชื่อเพลงเก่ามาก
เออ
นะอ่าทาง
มาพี่ไอแพด
จีเวลไนท์นะครับก็จะเป็นของแอดเดนครับยังคงเล่น จีเวลไนท์ต่อยังคงศรัทธานะ
เราชอบโคลินไงอ่า
อ่าแล้วก็ทางแอดออมนะครับอ่าหลังจากคลิปที่แล้วเล่นอัลฟาแพ้แอดเดนไปนะครับก็เปลี่ยนเลยครับมาเป็นชา
โอ้โห
ขอใบเดียว
โด
เอ้ย
นะ
โอ้โห
โคตรไม่อยากเปลี่ยนอ่ะ
มันไม่มีไง
เป็น deck deck ท่านเลนครับ
ไม่เปลี่ยน ใช่ต้องต้องเปลี่ยนเออต้องเปลี่ยนสองอันไม่ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนสองอัน
deck ท่านเลนวันนี้ deck ท่านเลน
อืม
เอาเอาความแพ้เลยต้องเอาเด็กหลักมาเล่นเลยครับ
ใช่ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน ตรงนี้เลยเหรอ
เอาไงท่านออม
เฮ้ยเดี๋ยวเอาอยากเล่นให้มันแบบไม่นี่ก่อน
เอาดิเอาดิ
ตามใจท่านออมครับตามใจท่านออมเลยครับ
อ่าตามใจพี่เลยครับ แต่แต่เจเวลไนท์
อ้าวเมื่อกี้มึงบอกโคตรไม่อยากเปลี่ยนแล้วทำไมมึงเปลี่ยนสามใบเลยวะ
โอ้ยก็คนไม่อยากเปลี่ยนจริงอะ
ไม่ไม่เปลี่ยนสองเปลี่ยนสองเอง
อ๋อ
แต่เจเวลไนท์ไม่เปลี่ยนนะครับตอนนี้
ไอ้เหี้ย
เงย
ไส้
แม่งโคตร
ไงล่ะ
แตกกันแล้วทีเดียว
แม่งโคตรข่มขู่อะ
นะครับ ก่อนก่อนก่อนอัดเนี่ยนะครับแอดเดนได้ปามาไปแล้วครับว่าใครจะได้เป็นเจ้าแห่งพาราเดนนะ
แปลก
อ่ะก็พี่อ่ะกุ้งกิ้ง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 อ่ะ
ไม่เป็นเลอร์เหรอ
พี่เบสวิญญาณ
อ่ะเหี้ยไปเลยไกลๆ
เหี้ย
จบ
อะไรจบ
กูเกตอีกแล้ว
กูจะได้ถ่ายใหม่ไหมเนี่ย
แอดออมครับ
เข้ามา
แอดดอมไม่เหมาะกับพาลาดินนะ
เกต
เฮ้ย
ผมบอก
หนึ่งลงมา
ดอ
เลย
ปึ๊บได้ไลท์ไหม
สแตนดอ
ตอนนี้แอดเอากำลังเสียเปรียบครับอ้าวมาแล้วครับท่านเลน
ได้ไลท์แล้ว มุมหนึ่ง
เจ็ดพัน
turn ไม่เป็นไรเรายังคงจะดำเนินการอัดต่อไปนะครับผม
อ๋อผมรู้แล้วทำไมเขาถึงให้สกู
ยี่พลัง
ความจริงเขาไม่สกู มันมีท่าอยู่ดู
ไม่สกูสกู
เฮ้ยพี่อย่าไปบอกเขาดิ
สกูจริง
อู
ได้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 
้
เก้าพัน
ติบเออ
ห้าพัน
อ่ะหมื่นสี่
นะปล่อยเลย
ห้าพันจั่ว
โหแม่งได้จั่วด้วย
อ๋อแอดเอาบอกว่าเห็นแอดเดนเป็นรุ่นน้องเลยอ่อนให้นะตานึงอ่อนให้
อุ้ย
นั่นไง
เนี่ย
นี่ไงเนี่ยครับผมบอกแล้วเนี่ยทีเด็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เหมือนกับรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับที่
เฮ้ยอย่าพลาดพิงอย่าพลาดพิง
เอออย่าพลาดพิง
อย่าพลาดพิงอย่าพลาดพิง
โอ้อย่าพลาดพิงนะฮะ
อย่าพลาดพิงนะครับผม
ไม่ดีครับเดี๋ยวโดนฟ้องครับไม่เอา
เอานี่มา
เอาจริงเหรอพี่
เออ
จริงเหรอ
อะไรได้ครับเนี่ยตัวนี้อ๋อเรียกพัต
แน่นอน
มันบอกว่าแวนแวนเกียรติสามเอามันเข้าโซเรียกปัตตดัก
เตอร์ดาร์ก โอ
เอามานอนรอก่อนดิ
ลงมา
้
ไม่ได้นอนรอแม่งตั้งด้วยด้วยแหละ
ไม่น่ารอรอมันตั้งเลยพี่
มันชื่ออะไร
มัน
มันตั้งเลย
ตั้งถูกแล้วก็มึงเรียก
เย่ขอ
ไม่ไม่ทำ
ฮะทูมา
หมื่น
คาวดัสเหรอตัวเนี้ย
เย่ตาย
ใช่คอดัสคอดัส
อ่าคาวดัสใช่ไหม
หาสามเปล่า
ไม่มีบาส
อ๋อเออว่ะ
อ่ะแวนครับ
ชาถูตีโอ้ไม่ต้องถามมากมันได้
อ่ะแวน
ก็คุ้มอยู่ดี
โอเค
แต่มันขึ้นตรงที่ถ้ามันมีเจวลินไงเอ้ยไม่ใช่เจวลินเอ้ยมันเรียกว่าอะไรนะโดลินเออโดลินแหมพูดจะเป็นชาโดเก่าเลย
โดลี เจาวลีน
วัสลีน
มันหนึ่ง
อืมห้าพัน
หมื่นแปด
เข้าเลยครับ
โนกาโด โอ้ยคิ
อืมขี้ทุกดอก
เอาไงดีเอาไงดีท่าไหนดี เอ้ย
ชี้
คีแวนเลยพลังข้างครับผม
ชี้ก่อน
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
บึบ บึบ
โอ้ยไม่มีเลย
โอ้ย
อ่ะหมื่นหกแวนพี่
ขอหมื่นครับ
ต้องมอบแล้วสินะ
ขอมือ อุ้ยถ้าอย่างนี้นี่รู้เลย ในมือนี่ไม่มีหมื่นชัวร์
เฮ้ยคุณไม่เคยดูการ์ตูนเหรอท่านเลนต้องเจ็บก่อน
เออไม่ใช่
ท่านเลนต้องเจ็บแบบเจ็บ
ปุ้ง
อู้
ยังจะเล่นนะ
ผมควรจะทำเสียงอู้ได้ไหม
เฮ้ยมันก็ต้องเล่นดิ
ผมได้ยินแล้วผมรู้สึกถึงใครบางคน ไม่เอา
อย่าพลาดพิง
ไม่พลาดพิงแล้ว
อย่าพลาดพิง
มีไหม
ฮึบ
เย็ดดู
โอ้แม่งใบ
ห้า
เจ็ดโ
สุดท้าย
มันก็ตีห้า
ด
นี่มัน
ตัว
full art full art ด้วย full art
แต่ดูดำก่อน
ทันเลนทันเลน
full art นะครับผมไร้กรอบ no กรอบนะครับผม no กรอบด้วย
แดมกูนี่ไหลไปแล้ว
no text ด้วย
แม่งไม่ได้ช่วยให้เก่งขึ้นเลย
โนกรอบนี่คือนิ่มใช่ไหม
เออ
บอกบอกเลยแม่งไม่ได้ช่วยให้เก่งขึ้น
ไม่ก่อน
แอดไวครับ
เลย
เข้าเลยพี่
ผมผมบอกแล้วนะครับผม มุกห้าบาทสิบบาท อย่ามาเล่นใน JOK ครับผม
เย็ดดู บัวด้วย
full art อีกแล้วนะครับผม เฮ้ย มึงใส่กี่ใบวะ full art อ่ะ
กูใส่หกใบเลย
คุย
นี่นี่สิบสอง
เอาละครับ ตาหน้าเราจะได้เห็นครับซุปพิเลีย
แน่ใจหรือเปล่า
เพอร์โซนาไลโด
เราอาจจะกัดเขาไม่อยู่อ่า
หรืออาจจะไหลตายใน turn นี้เลยแหละ
ไหลตาย
อ่ะหมื่นหนึ่งพี่
ไหลตายไหม
ชิบหาย
ถ้าได้บวกพลัง
ถ้าเข้าข้างนั้นก็
ขอหมื่นห้า
สองหมื่นหนึ่ง
หมื่นแปดพี่
ไอ้ดอมครับ ทางเลือกครับ
เอาแล้ว
ทางเลือกครับไอ้ดอม
บนมือพี่มีเกียร์สามสองใบ
โอ้โห รู้ดีรู้ดี
มือกี่ใบพี่
สองได้
ห้า
เช็คคิ
เป็นห้าใบ
เนี่ยห้า
มือห้าใบ
เออ
ตัดสอง
เกียร์สามสองใบในมือ
ยาคำโตะ
ที่เหลืออีกสามใบเป็นห้าพันหมดเลย
ยาคำโตะ
สองได้
อ่า
อออเลีย
เอาเดียวอะไรได้เลย
ใจเปล่าใจเปล่า
บวกแวน
โอ้โห
บวกแวน
ทำไมกูแพ้สองได้ตลอดเลยวะ
มันกาดไม่ได้
ไม่มีเลย
โอเคครับผม
แม่งเช็คโม่กูคนเดียวเลย วันเนี้ย วันอื่นแม่ง
ไอ้ไอ้ไอ้คำว่าความมืดจะกลืนกินคืออะไรวะ
ของมือจะกลืนกลิ่น
แม่งโดนแดกไปแล้ว
โอเค พี่ไม่มีใครตัดคลิปให้แล้ว
อ้าว
โอเค
อ่าก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับ Shadow แล้วก็
จบไปแล้ว
รอยัล พาราดิน นะฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงกูอึ้งอยู่
ศึกแห่ง Royal นะฮะ ศึกแห่ง Royal ก็
ซื้อแกงพาลาดินรอย่อมาเลยนี่
เออเออ ศึกแห่งพาลาดินนะครับผม
อนาถนะ
แม่งสองได้อีกแล้วอ่ะ
ถ้ามาตรฐานตลอด
เป็นเป็นคนที่โคตรโชคร้ายอ่ะโดนส่งได้ตลอดเลย
ไม่ไม่ถ้านอมถ้าเกิดกาดไปทางฝั่งเขาก็ออเลียก็ตายอยู่ดีเมื่อกี้
แม่ง ถูก
อืม
อืม
โอเค
ใช่
ก็ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมติดตามเรานะฮะ
พูด
พูดไม่พูดไม่ออก
พูดไม่ถูกพูดไม่ถูก
ช็อกอ่ะโดน
ช็อกเลย
ช็อกช็อกเลย
โดนสองได้ตลอด
เฮีย
โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ